สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เออ เคยได้ยินไหมคะ ว่าเสือก็มีวิญญาณ บางตัวน่ะ ไม่ใช่แค่สัตว์ดุร้ายที่วิ่งอยู่ในป่า แต่เป็นผู้เฝ้า เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ ที่คอยปกป้องศาลา หรือแม้แต่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันได้ยินจากชาวบ้านแถบอยุธยา เขาเล่ากันว่า ในอดีตมีวัดอยู่แห่งหนึ่งในป่ารก ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าไป เพราะมีเสือตัวใหญ่เดินเฝ้าศาลาอยู่ทุกคืน เสือไม่ได้ทำร้ายใคร แต่มันก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ศาลาหลังนั้นง่ายๆ แต่แปลก พระที่อยู่ในศาลากลับอยู่ได้อย่างสงบ และพระรูปนั้นไม่ใช่ใครอื่น ท่านคือหลวงปู่โตพรหมรังสี ว่ากันว่าเสือตัวนั้นน่ะไม่ใช่เสือธรรมดา มันเฝ้าอยู่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เหตุผลที่เกี่ยวข้องกับคำสัญญา คำสัญญาระหว่างคนกับสัตว์ ที่แม้จะต่างภพต่างกาย วัดแห่งนั้นตั้งอยู่กลางป่าในอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัยเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ยังไม่มีถนน ไม่มีรถ ไม่มีไฟฟ้า วัดนี้จึงเปรียบเสมือนเกาะกลางป่า ล้อมรอบด้วยไม้ใหญ่สูงทึบ เสียงนกเงือก เสียงลมพัดใบไม้ไหวกราวๆ อยู่ทั้งวันทั้งคืน คนแถวนั้นเรียกกันว่า วัดป่าช้าย เพราะเดิมเคยเป็นสุสานเก่า บางคืนก็มีเสียงเหมือนคนเดินลากโซ่ บ้างก็ว่าเห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นโพ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่สักคนเดียว ตอนนั้นเองมีพระภิกษุชรารูปหนึ่ง มาพร้อมลูกศิษย์รูปหนุ่ม เดินธุดงค์มาพักที่ศาลาไม้หลังเก่ากลางวัดนี้ พระชรานั้นนามว่า หลวงปู่โต พรหมรังสี หลวงปู่โตเป็นพระที่มีชื่อเสียงเรื่องความเมตตา และวัดปฏิบัติอันเคร่งครัด ท่านมักพูดน้อย นั่งสงบ แต่กลับทำให้คนที่พบเจอรู้สึกอบอุ่นใจ ราวกับได้อยู่ใกล้พ่อแม่ ลูกศิษย์รูปหนึ่งของท่านเล่าว่า ตั้งแต่เข้าไปในวัดวันแรก ก็รู้สึกว่ามีอะไรมองอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืน แปลกก็คือไม่ได้น่ากลัว แต่กลับรู้สึกสงบ เหมือนมีผู้เฝ้ามองอยู่ เฝ้าอย่างห่วงใย แต่ชาวบ้านกลับบอกว่า ศาลาหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปนานแล้ว ตั้งแต่มีคนเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ เดินวนรอบศาลาตอนดึก บางคนว่ามันคือตัวเดียวกับที่เคยหลุดมาจากป่าภูเขาแถบลพบุรี แล้วไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ เสือตัวนั้นไม่เคยทำร้ายพระเลยสักครั้ง มีคนกล้าขึ้นไปแอบดูในคืนหนึ่ง เขาเล่าว่า เสือมันเดินวนรอบศาลาเหมือนเดินตรวจตรา พอครบรอบมันก็นอนหมอบเงียบอยู่ใต้บันไดศาลา เหมือนเป็นยามเฝ้าให้พระ ใครได้ฟังก็ขนลุก เพราะเสือป่าธรรมดาจะมีสติเช่นนั้นได้หรือ หรือว่ามันไม่ใช่แค่เสือธรรมดา ส่วนหลวงปู่โต ท่านก็ยังคงปฏิบัติกรรมฐานของท่านอย่างเงียบๆ โดยไม่เคยกล่าวถึงเสือตัวนั้นแม้แต่คำเดียว แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่จะเปิดเผยความลับของเสือเฝ้าศาลา ความลับที่เกี่ยวกับกรรมในอดีตของหลวงปู่โตเอง หลวงปู่โต พรหมรังสี เป็นพระผู้ใหญ่ ร่างสูง ผิวคล้ำ ตามแบบคนกรำแดดกรำลมมานาน ดวงตาของท่านลึกซึ้ง จนคนที่สบตาแล้ว มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนท่านมองเห็นถึงข้างใน ท่านไม่พูดมาก แต่ทุกสัตว์ทั้งหลายก็มีกรรมของมัน จะให้เราพ้นทุกข์ เราก็ต้องไม่เพิ่มกรรมให้ใคร แม้แต่กับตัวเล็กๆอย่างยุง ลูกศิษย์ใกล้ชิดที่ติดตามหลวงปู่โตในคราวนั้น มีอยู่เพียงสองรูป หนึ่งในนั้นชื่อว่า พระมหาเรือง เป็นพระหนุ่มใจร้อนแต่จิตใจดี หลังจากที่เสือโคร่งตัวนั้นปรากฏตัวต่อหน้าพระมหาเรือง และทำท่าทางเชื่อฟังหลวงปู่โตเหมือนสัตว์เลี้ยงที่เคารพเจ้านาย เรื่องก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ คืนถัดมา ขณะที่พระทั้งสองรูปกำลังสวดมนต์อยู่ในศาลา เสียงฝีเท้าหนักๆของเสือก็ดังขึ้นช้าๆรอบศาลาอีกครั้ง เสียงตุบ ตุบ ตุบนั้นไม่ได้ดังแบบเสือเดินล่าเหยื่อ แต่มันดังเป็นจังหวะเหมือนการเดินตรวจตรา แต่แล้วพระมหาเรืองก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านขนลุก เงาของเสือที่ทอดบนพื้นศาลาใต้แสงจันทร์นั้น มันไม่ได้เหมือนเงาของเสือธรรมดาเลย เพราะเงานั้นกลับคล้ายกับผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่ ยืนสองขา มือทั้งสองแนบข้าง เหมือนยืนเฝ้ายาม ตอนแรกพระมหาเรืองคิดว่าคงตาฝาด แต่เมื่อสังเกตอีกครั้งก็ยังเป็นเงาคนเหมือนเดิม ส่วนเสือตัวจริงก็ยังนั่งอยู่ข้างล่างไม่ไหวติ่ง ท่านรีบหันไปมองหลวงปู่โต แต่ท่านกลับหลับตานั่งสมาธิแน่นนิ่ง เหมือนไม่รับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ในใจของพระมหาเรืองเริ่มเกิดความหวาดกลัว แต่ก็พยายามสงบจิตใจตามที่เคยฝึกมา ก่อนจะนั่งลงอย่างเงียบๆ แล้วเริ่มภาวนาว่า สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเพราะกรรม จงพ้นทุกข์ พ้นเวรด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับเหนือความคาดหมาย สายลมเย็นยะเยือกวูบหนึ่งพัดผ่านศาลา ทั้งที่ไม่มีลมในคืนนั้นเลย ตามมาด้วยกลิ่นหอมประหลาดบางอย่าง คล้ายกลิ่นดอกไม้ป่าผสมกับกลิ่นธูปจางๆ และทันใดนั้นเอง พระมหาเรืองก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนชายชราคนหนึ่ง พูดเบาๆข้างหูว่า ขอบคุณที่ยังไม่ลืมคำสัญญา ท่านตกใจรีบหันไปดู แต่รอบตัวไม่มีใครเลย แม้แต่หลวงปู่โตก็ยังนั่งหลับตานิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้า พระมหาเรืองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงปู่ฟัง หลวงปู่โตพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า ถึงเวลาแล้ว เขาจะต้องไปต่อเสียที แล้วท่านก็เงียบไป หลังจากเสือตัวนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนเดียว ทุกอย่างในวัดก็ดูเงียบสงบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินรอบศาลา ไม่มีเงาประหลาด ไม่มีสายลมเย็นเฉียบแบบก่อนหน้า แม้แต่พระมหาเรืองก็ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ความรู้สึกวังเวงบางอย่างยังหลงเหลืออยู่ จนกระทั่ง คืนหนึ่ง หลวงปู่โตเรียกพระมหาเรืองขึ้นศาลา ก่อนจะกล่าวกับท่านว่า โยม ถ้าคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้น อย่ากลัวและอย่าขัดขืน ท่านพูดแค่นั้น แล้วก็หลับตานั่งสมาธิต่อ ไม่อธิบายใด ๆ พระมหาเรืองเองก็ใจเต้นแรง ก็ยังนั่งอยู่อีกด้านของศาลา พระมหาเรืองแทบหยุดหายใจ เมื่อเห็นชายชรานั้น เดินมาหยุดตรงหน้าหลวงปู่โต แล้วนั่งลงพนมมือเบาๆ จากนั้นก็มีเสียงที่ไม่ใช่เสียงของคนในศาลา พูดขึ้นว่า ผมมาเพื่อลา ขอบคุณที่ไม่ลืมคำสัญญานั้น ชาติสุดท้ายแล้วนะ หลวงพี่ หลวงปู่โตไม่ได้พูดอะไร เพียงพนมมือขึ้นเบาๆ และหลับตา แล้วร่างของชายชรานั้นก็จางหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนควันไฟที่ลอยหายไปในอากาศ พระมหาเรืองนิ่งอึ้งไปนาน ก่อนจะหันไปมอง อาตมาเองก็บวชมาเพื่อต่อบุญให้เขา คืนนี้เขาหมดกรรมแล้ว ฟังจบแล้ว พระมหาเรืองถึงกับกราบลงด้วยน้ำตาเต็มหน้า เพราะเข้าใจแล้วว่า เสือเฝ้าศาลาตัวนั้น ไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันคือดวงวิญญาณผู้รักษาคำมั่นสัญญา เช้าวันนั้นหลังจากเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น หลวงปู่โตก็ยังคงปฏิบัติกิจของท่านตามปกติ แต่พระมหาเรืองกลับรู้สึกว่าทุกอย่างในวัดนี้ดูเบากว่าเดิม เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยกดทับได้ถูกปลดเปลื้องไปแล้ว ท่านจึงกราบหลวงปู่โตแล้วถามออกมาตรงๆว่า หลวงปู่ครับ เรื่องเมื่อคืนมันคืออะไรครับ หลวงปู่โตยิ้มเบาๆ แล้วกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ทุกคนล้วนเคยมีอดีตโยม บางคนก็ลืมอดีตนั้นไปได้ง่าย แต่บางคนยังติดอยู่กับคำมั่นสัญญา ยังไม่ไปไหน เพราะหัวใจยังผูกพัน ท่านนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วจึงเล่าช้าๆว่า ในอดีต อาตมากับเขาเคยเป็นพี่น้องกันจริงๆ ตอนนั้นเรายังเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา ครอบครัวยากจน อาศัยอยู่แถบชายป่าลึก มีอยู่วันหนึ่ง เสือโคร่งใหญ่ออกมาจากป่าไล่จะกินอาตมา แต่เขากระโดดเข้าไปขวาง แล้วถูกเสือกัดตายแทน ก่อนตายเขาจับมืออาตมาแน่น แล้วพูดว่า หากข้าไม่รอดจงรักษาคำสัญญา แล้วหากเราพบกันอีกชาติหนึ่ง ข้าจะปกป้องเจ้า นับแต่นั้นมา อาตมาก็อธิษฐานบวชไม่สึก บำเพ็ญเพียรเพื่อให้เขาหลุดพ้น และเมื่อคืนนี้เขาก็มาเพื่อไปเสียที พระมหาเรืองได้ฟังแล้วถึงกับนิ่งงัน น้ำตาคลอเบ้า เพราะรู้แล้วว่า เสือที่ใครๆว่าดุร้ายนั้น แท้จริงคือดวงจิตของพี่ชายที่รักษาสัจจะจนถึงวินาทีสุดท้าย หลวงปู่โตกล่าวเสริมอีกว่า เรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังนี้ ไม่ได้มีไว้ให้เชื่อหรือไม่เชื่อ แต่มีไว้ให้คิดค่ะ เสือที่ใครๆว่าดุอาจจะมีหัวใจที่ซื่อสัตย์ยิ่งกว่าคน พี่น้องที่พลัดพรากอาจยังรักษาสัจจะในภพใหม่ แม้เกิดต่างร่างต่างภพชาติ แต่ใจนั้นไม่เคยเปลี่ยนคำมั่นสัญญาแม้เพียงคำเดียว หากเปล่งออกจากใจจริง มันก็มีพลังมากพอที่จะผูกพันชีวิตสองดวงไว้ด้วยกัน แม้จะผ่านกี่ชาติกี่ภพก็ตาม หลวงปู่โตไม่ใช่เพียงพระผู้มีเมตตา แต่ท่านเป็นแบบอย่างของผู้รักษาสัจจะ ท่านไม่เคยลืมอดีต ไม่เคยทอดทิ้งคนที่รัก แม้จะกลายเป็นสัตว์ ท่านยอมบวช ยอมภาวนา ยอมใช้ชีวิตกลางป่าดงดิบ เพียงเพื่อช่วยให้เขาได้ไปสู่ที่ดีกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผี เรื่องของเสือ แต่มันคือเรื่องของใจของความผูกพันที่เหนือกว่ารูปร่างและชาติภพ บางครั้งนะคะ คนเราอาจจะลืมใครสักคนไปแล้ว แต่ในมุมหนึ่งของโลก หรือมุมหนึ่งของภพ ยังมีดวงวิญญาณดวงหนึ่ง เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ